เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันจันทร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก หัวข้อ เลือกเส้นทางของพระเจ้า ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่สามข้อที่หก หก จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อ่านพระคัมภีร์ เยเรมีย์ บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิบ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า เมื่อครบ เจ็ดสิบ ปีแห่งบาบิโลนแล้ว เราจะเยี่ยมเยียนพวกเจ้า และจะให้คำสัญญาของเราสำเร็จเพื่อเจ้าและจะนำเจ้ากลับมาสู่สถานที่นี้ สิบเอ็ด พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า เนื้อหา ผมเติบโตมาโดยตั้งใจจะเป็นรองอธิการบดีที่อายุน้อยที่สุดในแอฟริกา แต่เมื่อผมมอบชีวิตให้กับพระคริสต์ ผมได้เรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ ซึ่งในที่สุดก็พาผมไปสู่การค้นพบเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับชีวิตของผม เมื่อผมลาออกจากงานเป็นอาจารย์อาวุโสในมหาวิทยาลัยเพื่อมาเป็นศิษยาภิบาลเต็มเวลา หลายคนในตอนนั้นอาจไม่เข้าใจ แต่เมื่อผมเดินตามเส้นทางของพระเจ้าในชีวิตของผม จุดประสงค์ของผมก็ชัดเจนขึ้น ท่านอนุชนที่รัก หากตอนนี้ท่านกำลังรู้สึกยากที่จะเข้าใจจุดประสงค์ของชีวิต ผมขอให้ท่านเปิดใจกว้างในการเรียนและการทำงานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย เมื่อท่านทำไปเรื่อยๆ ท่านจะค้นพบสิ่งที่ตัวเองสนใจและรู้ว่าควรละทิ้งอะไรไป หากพระเจ้าทรงกำหนดให้ท่านเป็นคนยิ่งใหญ่ ท่านไม่ควรเกียจคร้านหรือเพียงแค่ปรารถนาความยิ่งใหญ่ ท่านต้องลงมือทำ เรียนอย่างหนัก ฝึกงาน ทำงานอาสาสมัคร เรียนรู้ทักษะ เข้าร่วมสัมมนา ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า และอธิษฐานอย่างจริงจัง เมื่อท่านมุ่งมั่นกับพระเจ้าและเลือกที่จะเดินตามทางของพระองค์ พระองค์จะทรงนำท่านไปสู่อนาคตอันรุ่งโรจน์ ประเด็นอธิษฐาน พระบิดา โปรดช่วยข้าพระองค์ค้นพบและเดินตามทางของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์